ได้เลยครับ
เมื่อกี้ซื้อปาท่องโก๋แล้วก็ให้น้องเดียลองชิมแล้วน้องเดียชอบเป็นปาท่องโก๋แบบกลม มีตัวอย่างไหม เอาแป๊บหาแป๊บ
อืม
เดี๋ยวอายิบให้ก็ได้ แบบนี้แบบนี้ เออแล้วก็น้องเดียชอบ แล้วน้องเดียก็เลยบอกว่า ถ้าจิ้มสังขยาน่าจะอร่อย ก็เลยเวียนไปซื้อใหม่อีกรอบ
ก็ <laughs>
แล้วก็ได้มาแล้ว น้องเดียซื้อกี่อันนะคะ
ซื้อมา6 อันครับ
ซื้อ6อันกับสังขยาอีก
หนึ่ง
หนึ่งกระปุกสังขยาเป็นยังไงบ้างคะ
กระปุก อร่อยดีครับ สีมันดูแปลกๆ
สีดูแปลกๆเพราะว่า
เพราะว่ามัน คน ที่ทำเขาทำเองเลยไม่ได้ไปสำเร็จรูป
เป็นสังขยาที่ร้านทำเองนะคะไม่ได้ซื้อแบบสำเร็จรูปสีมันก็เลยจะ แป๊บนึงนะขอยืมก่อน
ครับ
สีแบบนี้ อือฮึ โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
และอร่อยไหมคะ
อะไรครับ
อร่อย
กินแล้วอันนี้มันกินแล้วเหมือนมีเนยอยู่ด้วย
กินแล้วเหมือนมีเนยอยู่อร่อยมาก
ใช่
ตูดิงตูดิง ชน
แต่
ชน
<laughs> เหมือนแก้วเลย
หมดแก้วเหรอหมดชิ้นเลยไหม
ครับ
อ๋อมีที่มาของ6ชิ้นด้วย รอบแรกซื้อ10ชิ้นแล้วก็น้องเดียกินด้วยแล้ว แล้วพอจะเวียนรถไปซื้อซ้ำ ก็เลยถามน้องเดียว่าจะเอากี่ชิ้น เดี๋ยวจะจอดหน้าร้านให้รถกระจกแล้วให้สั่งเอง เลยให้คิดก่อนว่าจะสั่งกี่ชิ้น น้องเดียก็บอกว่าเอา6ชิ้น ก็เลยถามว่าตัวเลข6ชิ้นมีที่มาที่ไปไหมทำไมต้อง6ชิ้น น้องเดียก็ตอบว่า จำได้ไหมเมื่อกี้ตอบว่าอะไร
เอาของแรกมาครึ่งหนึ่ง
เอาของกันแรกมาครึ่งนึง
แล้วก็บวกหนึ่ง
แล้วก็บวก1ก็คือจากที่ซื้อมา10ชิ้นหาร2ก่อนเหลือ5แต่อยากเอามากกว่าครึ่งนึงสักนิดนึงก็เลยบวก1เป็น6ชิ้นนะคะ หลานมีหลักการและเหตุผลในการซื้อปาท่องโก๋6ชิ้น
จาก6 ชิ้นก็
เหลือกี่ชิ้นละ
2 ชิ้น
เหลือ2ชิ้นแล้วเหรอคะ
ครับ
ยังไม่ทันถึงบ้านเลยนะ
เอ้ยไม่ใช่สอง
เหลือ3 ชิ้นกินไปครึ่งทางแล้ว
สาม
อันนั้นไม่นับที่แย่งอากินไปแล้วด้วยนะเฉพาะของตัวเอง6ชิ้นกินไปแล้ว3เหลือ3นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสังขยาจะพอดีกับซาลาเปาเอ้ยไม่ใช่กับปาท่องโก๋ของน้องไหม
ซาลาเปา
ผิดบ้างอะไรบ้างเนาะ
ครับ
อ๋อตอนท่องจะไปซื้อปาท่องโก๋ รอบซ้อมรอบซ้อมอเมบอกว่าปาท่องโก๋แบบกลม6อัน สังขยา1กระปุก รักนะจุ๊บจุ๊บ ก็เลยบอกเอ้าน้องจะบอกที่ร้านเหรอว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ น้องก็เลยบอกว่าเปล่าน้องบอกอาอา รักนะจุ๊บจุ๊บอะบอกอาอา อ๋อก็เลยบอกอ๋อเดี๋ยวพอรถกระจกก็สั่งเลยว่า เอาปาท่องโก๋รักนะสังขยาจุ๊บจุ๊บ อร่อย
รถบางคันก็เสียงดังมาก
อ๋อเขาเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ลูกเครื่องเขาใหญ่ก็เสียงดังนิดนึง
บางคันก็ผ่านไปเร็วมาก
อืมใช่
แต่เสียง ไม่ใช่เบาๆ
อืม
ก็สั่น
ถนนไม่เรียบกล้องก็สั่น
ใช่
อืม เราจะได้รู้ไงว่าเรายังอยู่ประเทศไทย
ใช่
ถนนก็ต้องไม่เรียบแบบนี้แหละ
ใช่ มีมือถือ ที่อันหนึ่ง
ครับ
ที่เขาเคยขายในประเทศไทยก็จะเป็นแบบ ขายแล้ว
อ๋อกันสั่นใช่ไหม
เขา ใช่
ก็เป็นซัมซุงตัวที่ใหม่กว่าเนี่ย
ใช่
เจ้านี่มันยัง มันเหมือนกันสั่นได้แค่หน่อยๆ แต่นี่คือเราติดไว้กับ ขาจับไง มันสั่นด้วยขาที่จับ
ใช่
อืม
อ่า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 
น้องทายว่าระหว่างเรากับยาย่าใครถึงบ้านก่อนกัน
ยาก
ทำไมอะคะ
งานน่าจะไปแล้ว
อืมอ๋อเพราะว่าย่าไม่ได้แวะซื้อปาท่องโก๋ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม เดี๋ยวมาลองดูกันว่าใครถึงบ้านก่อน
ฟู้ดแพนด้า
อ๋อฟู้ดแพนด้าถึงบ้านก่อนเหรอคะ
<laughs> บาปน้องเบน
อ๋อเห็นฟู้ดแพนด้า
เขาไปนู่นแล้ว
อืม
สงสัยเขาก็รีบเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าลูกค้าเขารออยู่ลูกค้าเขาคงหิวมากแล้ว
ใช่
อืม
เขา น่าจะ ลูกค้าน่าจะบอกว่าเอาเร็วๆหน่อยก็เลย
<laughs>
อาจจะรีบ
อืม What
บ๊ายบายอะไรคนนั้น
เออเขา bye bye อะไรเขาคุยกับใคร
คุยกับเจ้าใบไม้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถยนต์คันหน้ารถกระจกโบกมือ bye bye แล้วพูดคุยอะไรสักอย่างนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดคุยกับใคร น่าจะฝั่งตรงข้ามถนนมั้งคะ
อืม
ไปซี่ไปซี่
อร่อย
อร่อย อร่อยจริงๆด้วย
อืม
อ๋อมีอีกอันนึงอ่ะไม่เห็น
เจอแกฟูดด้วย
Grab Food ด้วย น้องว่าอะไรเยอะกว่านะคะ ระหว่าง Grab Food กับ Food Panda
ฟู้ดแพนด้า
เพราะว่า
เพราะว่า มีหลายคนสั่งเยอะ
แล้วน้องรู้ได้ไงว่ามีหลายคนสั่งเยอะ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะสั่งกัน หรือบางทีก็ มีแกฟู้ดบ้างนิดหน่อย
อืม
ครับ
เห็นใครสั่งบ้างครับ
เวลา ใกล้แล้วจะหมด
ได้อยู่
ครับ
ได้อีกประมาณ 40 วินาที
ถึงคุณครู ที่วินนิ่งคิด
อ๋อ ก็สั่ง Food Panda ค่ะ
ใช่
ครับ
สั่งชานม
อ๋อ สั่งชานม
ใช่
อืม อร่อยไหม
อะไรครับ ตอนนี้ในนี้ไม่รู้เหลือกี่ชิ้นแล้ว น่าจะเหลือสักหนึ่งชิ้น
นี่ก็คือชิ้นสุดท้ายของอาอา